สวัสดีค่ะนักเรียน ในคลิปนี้นะคะคุณครูก็จะมาสาธิตนะคะ การเขียนโปรแกรมนะคะ Scratch บนโทรศัพท์มือถือนะคะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะให้เราไป เปิดโปรแกรมนะคะโปรแกรม Chrome นะคะ Chrome นะคะ Chrome ที่ เบราว์เซอร์นะคะ Chrome ที่โทรศัพท์มือถือของเรานะคะ คุณครูก็จะแตะที่ Chrome นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเห็น Google แบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราพิมพ์คำว่า Scratch ค่ะ ตรงช่องค้นหานะคะ พิมพ์คำว่า Scratch นะคะS C R A T C H นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเห็น Scratch หน้าตาแบบนี้เลยนะคะเนี่ยแบบนี้นะคะ บนโทรศัพท์มือถือของเรานะคะแต่ทีนี้ว่า เวลาเขียนโปรแกรมนะคะอันนี้มันก็จะอยู่แบบ ในมุมมองของโทรศัพท์มือถือเราเนาะ แต่ถ้าเราอยากให้มันเป็นมุมมองของ PC นะคะ ให้เราไปที่จุด3จุดนะคะจุด3จุด จุด3จุดตรงนี้นะคะ จุด3จุดตรงนี้นะคะ แตะไปที่จุด3จุดนะคะ จากนั้นนะคะก็ เลื่อนขึ้นมานะคะเลื่อนขึ้นมา เลื่อนขึ้นมาจนเห็นคำว่า เว็บไซต์เวอร์ชันนะคะเดสก์ท็อปตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็นรูปหน้าจอคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะคะ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะแตะไป1ครั้งนะคะ เมื่อแตะไปแล้วเนี่ย โทรศัพท์เราก็จะเปลี่ยนมุมมองให้เลยค่ะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นรูป เหมือนที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ PC หรือโน้ตบุ๊กเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยนะคะเล็กเนาะคำสั่งตรงนี้เล็กนะคะเนาะเราก็หมุนซะนะคะ หมุนนะคะเพื่อให้มันเป็นแนวนอนนะคะ เป็นแนวนอน หมุนโทรศัพท์แบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถที่จะ เขียนได้นะคะ หมุนให้เป็นแนวนอน ตอนนี้เป็นแนวตั้งอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะสักครู่มาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะหมุนโทรศัพท์มันก็จะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ เป็นแนวนอนแบบนี้ เดี๋ยวครูซูมนิดนึง แบบนี้นะคะ นี่เหมือนเลยใช่ไหมคะ เหมือนโปรแกรม เหมือนที่เวอร์ชั่นบนเดสก์ท็อปเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสาธิตการเขียนโปรแกรมกันนะคะ ทีนี้เวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะนักเรียนอาจพอแต่ถ้านักเรียนแตะที่พื้นสีขาวนะคะ มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงยากมากเลยนะคะ ให้นักเรียนแตะที่พื้นสีฟ้าตรงนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยแตะค้างไว้นะคะ ก็จะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้ได้นะคะนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบการเขียนโปรแกรมนะคะ Scratch บนโทรศัพท์มือถือกัน ก่อนอื่นเรานักเรียนก็จะเห็นเมนูคำสั่งด้านนี้นะคะเนาะ เหมือนที่เครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะ เดี๋ยวคุณครูจะเลือกคำสั่งหนึ่งก็คือ Event นะคะ คลิกธงเขียวมานะคะ จากนั้น ลองใช้คำสั่ง motion โหมดของ motion นะคะ แล้วก็ ปึ๊บ move ไปนะคะ ทีนี้นะคะ ทีนี้ ลองดูนะคะ ตอนนี้มันmove ไป 10 step นะคะ ถ้า 10 step ก็เหมือน 19 มันก็จะ แมวก็จะเดินไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนตัวเลขนะคะ ให้เป็นสัก เนี่ยนะคะครูเลื่อนขึ้นนิดหนึ่ง เปลี่ยนตัวเลขนะคะ ให้เป็นสักประมาณ 200 นะคะ 200 นะคะ จากนั้นคุณครูก็มากดธงเขียวนะคะ กดธงเขียว ตรงนี้นะคะธงเขียวตรงนี้ปึ๊บ เห็นไหมคะ แมวก็เคลื่อนที่ได้นี่เห็นไหมคะว่า จะเหมือนคล้ายๆกับตัว PC เลยนะ ถ้าเราสามารถเขียนบนโทรศัพท์มือถือได้เราก็ลองทดสอบดูนะคะ เพราะในช่วงนี้เรียนออนไลน์นะคะ เราก็จะไม่สะดวกมาใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนเนาะนะคะ ก็ลองมาใช้บนโทรศัพท์มือถือดูนะ ทีนี้ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน background พื้นหลังตรงนี้ได้นะคะ โดยกดไปที่นะคะ กดไปที่ ตัว ภาพที่เป็นภูเขาตรงนี้นะคะ มุมล่างขวานะคะ พอกดไปแล้วเนี่ย เราก็จะเห็น background พื้นหลังเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกพื้นหลังได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เหมือนเลยนะ เหมือนการใช้คอมพิวเตอร์ PC Notebook เลยนะคะ ทีนี้ sprite เปลี่ยนได้ไหม sprite ก็เปลี่ยนได้ค่ะ ก็ไปที่หน้าแมว แตะที่หน้าแมวนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเห็น sprite เหมือนที่เรา พบใน โน้ตบุ๊กนะคะหรือ PC นะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ น่า นะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่าลืมนะคะ แตะตรงบริเวณพื้นที่สีฟ้าอ่อนๆค้างไว้นะคะ แล้วก็จะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะเนี่ยแบบนี้นะคะเนี่ยตรงนี้ค่ะแตะค้างไว้ ก็จะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แต่ถ้าเรามาแตะพื้นสีขาวยากนะคะ ก็แตะที่พื้นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ โอเค ในคลิปนี้คุณครูก็จบการสาธิตนะคะ การทำให้โทรศัพท์มือถือ เป็น จำลองให้เหมือนกับคอมพิวเตอร์ PC หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ ในการเขียนโปรแกรม Scratch นะคะ ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาเรียนรู้การใช้การเขียนโปรแกรม Scratch กันนะคะ สวัสดีค่ะ